เอาละครับ สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้ก็อยู่กันในเกม Arena Breakout นะครับ ก็อยู่กับ ที เจ็ดสิบเก้า ของเรานั่นเองนะครับ ไม่ต้องถามนะครับว่าทำไมเล่นปืนนี้นะ <laughs> เพราะว่าได้ตั๋วฟรีมานะครับกำลังประหยัดอยู่นะช่วงเนี้ย ก็อันนี้เป็นดองไว้ตั้งแต่หลายวันละ ตั้งแต่เพิ่งอัพเลยนะ <laughs> ก็จะมาดูนอตลิดใหม่สักหน่อยนะ อันนี้เป็นโหมดธรรมดานะครับ ไม่ใช่โหมดปิดกั้นนะ เพราะว่าเซตที่ตั๋วฟรีแรกมาเนี่ย มันไม่ถึงสามหมื่นเว้ย ลงได้แค่โหมดธรรมดา ผมก็เออลงลงไปเถอะ เผื่อจะได้กำไรสักหน่อย อืม แม่นมาก <laughs> โอเค เดี๋ยวเราไปเปิดกุญแจเลยนะ กุญแจเหลือไม่มากแล้ว ผมจะเปิดกุญแจเลยนะครับ อืม ฟาร์มยันบอทอ่ะ ผมเคยได้ ผมเคยได้พวกของม่วงนะ จากบอทหลายๆตัวผมก็เลย <laughs> งกไปหน่อย ก็มาพักที่หลังเอาเหมือนเดิมนะครับ เพราะว่า ผมยิงบอทไว้เยอะๆ แล้วก็ไปฟาร์มอ่ะ ตอนที่มันมันเพิ่งอัพใหม่ๆเว้ย แต่มันเป็นโหมดปิดกั้น เอ้ย โหมดธรรมดาเหมือนกันนี่หว่า ที่ผมฟาร์ม ได้พวกนาฬิกาเล็กๆอะครับ ได้หลายอันนะ รวมๆแล้วก็หลายหมื่นนะ แต่มันคงไม่ใช่ น่าจะไม่ใช่บอทแบบนี้มั้ง โอเค ช่างมันละกัน ไขไปเลย ไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่นะครับ ให้ไขโหมดธรรมดานะ แต่ว่ากุญแจผมมัน อันนี้มันใกล้จะหมดแล้ว ผมก็เลยไขเลยนะครับ ไหนๆก็เข้ามาแล้วนะ เผื่อจะได้ของดี แบบเนี้ยผมเอ่อ drop สิงโตไปไปสองครั้งแล้วนะครับ จากเอ่อโหมดธรรมดาด้วยนะ จากเซฟฟรี เซฟฟรี เออ เซฟฟรีทั้งสองเลยนะ แล้วก็โหมดธรรมดาตัวแฝงทั้งสองครั้งด้วย โหมดปิดกั้นเนี่ยผม เออเคยได้ของหลักแสน น่าจะครั้งเดียวมั้งในนอตลิดนะ แต่ก็ของแดงผมออกในนอตลิดหมดเลยนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปไขกุญแจด้านบนนะ แล้วที่เป็นเซฟไฟฟ้านะครับ ก็ค่อยๆเล่นนะ เพราะว่า ขี้เกียจเปลืองยานะ <laughs> ยาน้อยมากเลย เดี๋ยวเราค่อยหาปืนพวกบอทพวกนี้เล่นต่อนะ เพราะว่าปืนนี้มันกากมากเลย กระสุนน่าจะแค่จอหนึ่งเองมั้ง น่า น่าจะสู้ใครไม่ได้นะครับ ต้องระวังระวังนิดนึงนะ เพราะว่าคนจะขึ้นไปเอาเซฟฟรีกันนะ <laughs> โอเค นี่ยังเป็นบอทอยู่หมดเลยนะ โอเค น่าจะทางสะดวกแล้วล่ะ อันนี้บอทนะ เข้าหัวยังกระโปเลย <laughs> อืม เดี๋ยวเรา ตรงนี้มันก็น่ากลัวอยู่นะ ชอบมาดักกันนะ เปิดประตูออกมายิง <laughs> เอาละตรงนี้ไม่มีไม่ค่อยมีใครแย่งหรอกนะโหมดธรรมดาเขาเอ้ยเขาไม่ค่อยขายไข่กันนะครับเขาจะขายในโหมดปิดกั้นกันนะห้องพวกเนี้ย โหมดปิดกั้นนี่มาช้าแป๊บเดียว โอ้โหอะไรเนี่ยวิทยุ มาช้าแป๊บเดียวนี่ไข่กันไปหมดละ แต่ไม่เป็นไร อันนี้ก็แพงอยู่นะ ไงเล็งหัวอย่างเดียวอะจังหวะนี้ โอเคเดี๋ยวผมจะดูบอทนิดนึงนะเพราะว่าจะเอาปืนมาเล่นด้วยนะครับ บางตัวมันจะมีพวก อืมปืนดีๆนะที่ใช้กระสุนสามนะครับบางตัวนะ เก็บมาก่อนแล้วกันเพราะอันนู้นกระสุนหมดแล้ว เดี๋ยวเราจะทิ้งไปเลยนะครับถ้าได้ปืนใหม่เล่นอีกปืนนะ อืมมันไม่มีรางนะถ้ามีรางผมจะเอา scope มาใส่ เอ็ม พี ไฟว์ แทน แต่ผมไม่ค่อยชอบ scope นี้เท่าไหร่ช่างมาแล้วกันนะ โอเคเดี๋ยวไปดูตัวล่างนะครับ เผื่อจะมีปืนแบบหากินได้นะ พอได้ยิงคนตายบ้างนะ โอเค เอ เค ร้อย น่าจะกระสุนสามนะครับส่วนใหญ่นะพวกบอท เอ เค ร้อยมันจะเป็นกระสุนสามนะครับ ได้ยาแก้ปวดมาด้วยนะ ลืมหยิบปืนซะงั้น ทิ้งไปเลยนะครับ โอเค เอ็ม พี ไฟว์ นี่ปืนปืนรักผมเลยนะ <laughs> ผมเจอทีไรผมเก็บตลอดอะ เป็นปืนที่ผมรัก แต่ได้แค่กระสุน กระสุนจอหนึ่งนะ โอเคเดี๋ยวเราเล่น เอ เค ร้อยนะครับ เอ เค ร้อยนี่ใช้ได้นะครับปืนดีอยู่นะผมว่า จะมาไหม อืม อ่าเราเอาเอาแม็กออกมาจากหลีกนะครับเพราะว่าเดี๋ยวเดี๋ยวแม็กหลุดหายนะ <laughs> เวลาเปลี่ยนแมกกาซีนนะครับ เว้นต้องเว้นไว้ช่องนึงเนาะ โอเคเดี๋ยวเราไปไขห้องห้องนู้นดีกว่าเนาะ อุ้ยได้หูฟังพอดีเลยต้องขออภัยด้วยนะครับผม บางทีก็เล่นธรรมดาผมก็ชอบค้นบอทนะ <laughs> เพราะอย่างที่ว่าผมได้ของม่วงเคยได้ของม่วงไง ไหนมาทางไหน โอเคเดี๋ยวเราเอาไว้พีคนะอย่าไปยืนโล่งๆเลย โอเคได้สโคปด้วย เป็นหมื่นเหมือนกันนะอันนี้ น่าจะกำลังขึ้นมาแล้วนะครับ ไม่มาละไม่เดินต่อละ โอเคน่าจะขึ้นมาละ ออกไปยิงเลยนะ อุ้ย <laughs> พีคออกมาทั้งตัวเลย ตกใจหมดเลยหันมาเจอ <laughs> พีคออกมาทั้งตัวแบบนี้ไม่ดีเลยนะครับ เหมือนเราจะเห็นแบบเราพีคออกมาก็จริงนะ แต่ว่าศัตรูเห็นเราออกมา ทั้งตัวไม่ต่างกับยืนลิงธรรมดา โอเค ซัดยาแก้ปวดไว้ก่อนนะ ได้มาจากบอทพอดีเลย ยาน้ำนี่จะดีกว่านะครับ เพราะว่ามันทำให้เราไม่หิวน้ำเนาะ โอเค เราเข้าห้องเซฟไฟฟ้าเลยดีกว่านะ จะหมดแล้วเหมือนกันผมไข่เลยแล้วกันนะ ปกติผมก็เก็บไว้ไข่ในโหมดปิดกั้นนั่นแหละ ผมรู้อยู่แล้วว่าผมจะได้อะไรนะ ผมทำฟอร์มไปงั้นแหละ <laughs> เพราะผมมาพากที่หลังยังไงแล้ว โอ้ยได้สิงโตนะครับ เอาและกำไรและตั๋วฟรีด้วย ทุกคนไม่ต้องตกใจนะที่ว่าผมเอ่อมีกระสุน เอ เค ร้อยอยู่ใน อยู่ในเซฟได้ยังไงนะ คือผมเก็บปืนไปจากบอทแต่ว่ากระสุนผมเอาไปเล่นกับ เอ็ม โฟร์ เว้ยแล้วผมแตก แล้วผมลืมเอากระสุนออก <laughs> มันก็เลยอยู่ในเซฟได้เล่นกับ เอ เค ร้อยพอดีนะครับ โอเค ทีนี้เราก็กำไรจัดๆเลย เก็บมาหมด เรามัน เรามาสายงกไง โอเค ขออนุญาตผ่าตัดสักครู่นะครับ เวลาเหลือเยอะเลยครึ่งชั่วโมงอะ เอาละ เรียบร้อย ผมมาฟาร์มทุกอย่างอะ <laughs> ฟาร์มทุกกล่อง โอ้โห ยาฆ่าแมลงเนาะ อ่า เขาน่าจะมาคนเดียวนะ น่าจะมาขึ้นมาหาเซฟฟรีนั่นแหละ แต่ถ้าเล่นแบบโหมดปกตินะครับ เราไม่สามารถหวังจะได้เออเซตดีๆได้เลยนะ เพราะว่ายังไงเราก็เจอเซตแบบที่ผมเอามาเนี่ย <laughs> เซตแบบที่เขาเอามาเนี่ย ก็เอาไปเล่นได้นะ นิดๆหน่อยๆ อันนี้เขาก็น่าจะเก็บมาจากบอทเหมือนกันนะ หลักการเล่นก็คือว่าถ้าเราเล่นโหมดธรรมดาเนี่ย เราวิ่งเปิดเซฟอย่างเดียวเลยนะครับ ไม่ต้องเอาแพงๆมาหรอก เดี๋ยวไปโดนแฝงยิงตายอะไรแล้วมัน มันเซ็งไง ได้ของดีก็ใส่เซฟ แตกก็ไม่เป็นไรอะ เวลาผมเล่นปิดกั้นผมก็ยังใส่แค่เซตสี่อยู่เลยนะครับ เซตห้านี่ผมใส่น้อยมากนะ ก็ งบมันไม่ค่อยมีนะ ก็ต้องเล่นประมาณนี้แหละครับ <laughs> โอเค ได้ยาแก้ปวด ไอ้พวกยาเม็ดนี่กินมากๆหิวน้ำนะ <laughs> ผมเลยไม่ค่อยได้พกแล้วพักหลังๆ โอเค มีคนเนาะ ซ้ายขวามาเต็มเลย เดี๋ยววิ่งใส่เลยตัวนี้ สองตัวนะครับ สามเลย ฝั่งนี้ด้วย ไม่รู้ว่าไหนคนนะไหนบอทแล้วอะ โอเค ได้เหลี่ยมแอบแล้ว <laughs> ผมไม่ค่อยอยากโผล่ไปทั้งตัวแล้วอ่ะมัน มันโดนบ่อยเกินไปอ่ะ ข้างหน้ามีคนนะ โอเคเม็ดเดียวเลย <laughs> เฮ้ยหาว่าเราเล่นโปรแน่เลย แต่ตอนที่ขึ้นมาผมได้ยินเหมือนเขาจะมีสองตัวนะครับ แต่ว่าตัวนี้เข้าหัวไง มันล้มไปเลยไง นี่ไง เรียบร้อยไม่ทันแล้ว <laughs> กรรมตามสนองเลยวะเม็ดเดียวเหมือนกันเลย เดี๋ยวมาดูรีเพย์กันนะครับว่ายังไงนะ โอ้ผมไม่น่าวิ่งไปแบบนั้นเลยอ่ะ ผมแบบผมรู้แล้วว่าเว็บนั้นว่ามีคนนะ ถ้าผมไม่ไม่วิ่งใส่ ถ้าผมแอบมุมเสาก็มีโอกาสยิงเข้าได้นะ ดูดิ ปืนแต่งดีด้วย โอ้แต่งหลายหมื่นแล้วนะเนี่ย แค่จับอันนี้ก็สโคปอันนี้ก็แพงแล้วอะ ดูดีโอ ไม่งั้นผมว่าผมมีโอกาสนะ เข้าหัวในเม็ดเดียวหน้ากากไม่มีด้วย <laughs> แต่นายไม่ไม่ไม่ได้ของดีจากเราหรอกเพื่อน โอเค ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับคลิปนี้ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะครับ ถ้าไม่สนุกสมอย่างเอ่อที่ใครตั้งใจไว้นะครับ ที่ใครคาดหวังไว้นะครับ ก็ขออภัยด้วยนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมติดตามให้ด้วยนะ นั่นไงเข้าหัวเต็มๆเลย